นี่ครับผมเห็ดหาดนี่ก็นึ่งกินแซ่บครับ นี่ หมูครับ ดอกเดียว โอ้ยนอนนี่อ้วนดีครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภสุคนครับมื้อนี้ก็พาขึ้นเขาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผม กำลังขึ้นมาฮอดสันเขาครับมาเลาะเบิ่งเห็ดครับผม มากับน้องแพงสองคนเนาะครับเนาะส่วนน้องแพงก็ หาหน่อไม้อยู่เอ่อตีนเขาครับผม ผมก็เลยขึ้นมาเบิ่งเห็ดก่อนครับบ่รู้ว่าสิออกบ่เนาะครับเนาะเอาลองไปส่องเบิ่งครับผม ถ้ามันออก บ่มากะย่านมันลอยออกพี่น้องครับผมต้องมาส่องเบิ่งก่อนอยู่เรื่อยๆนะครับ เอาไปครับผม นี่ดอกนึงนะครับผมเห็ดนาแหละ เห็ดนาแหละออกบ่นี่ครับคือบ่มีหมู มีอยู่ดอกเดียวนี่ครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้มาไกลครับผมขึ้นเขาหลังบ้านนี่ครับ ฝนตกหนักมา สามมื้อนะครับผม ตกลิ้นๆมันก็บ่หนักหรอกครับแต่ว่าตกแซ่โดนนะครับผม วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่สามดินซุ่มเติบครับเอารอรุ่นเห็ดออกครับผม ว่าสิออกมือใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สี่ อันนี้เป็นเห็ดหาดพี่น้องครับผมสองดอกนะ คือทรงไปเปื่อย นี่ครับเห็ดหาด ได้บ่เนาะ เปื่อยแล้วครับผม ดอกนี้ได้อยู่ครับ อีกสองดอก นี่ครับผมเห็ดหาดนี่ก็นึ่งกินแซ่บครับ นี่ สองดอกนี่ผมย่างไก่ครับ นี่ เอาทรงคืออยู่ครับผม รุ่นไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม ดูเห็ดคือท่านได้เถา นี่ไหม แหงแข็งโพดครับเถาโพด โอ้นี่ดอกนึง ดอกนี้สด นี่เป็นเห็ดยางนะครับผม เห็ดหาด บอนเห็ดไข่มันออกครับ แฮมเห็นอยู่นี่สองสามดอก นี่ครับผม สามดอก เห็ดตะไคร้หอม นี่ครับ อ๋อดอกนี้เหลือแต่ขา นี่ครับผม ดอกหนึ่ง สามดอกครับพ้นนี่ ดอกนี้ เน่าเป็นเสียไปแล้วครับ เห็ดแป้งครับผมอันนี้ ดอกน้อยๆ เห็ดไข่ก็ออกอยู่บอนเดียวครับผม บอนอื่นๆก็บ่ออกครับบอนนี้ก็บ่ออก สงสัยที่ได้ย่างกลับแล้วครับเนี่ย ย่างมาไกลเติบละได้เท่านี้ครับนี่เห็ด บ่ค่อยมีครับผม เอาเดี๋ยวก็สิได้กลับคืนไปหาหน่อไม้เนาะครับเนาะ ย่างกลับครับ เห็ดยังบ่ทันได้ออก เห็ดแป้งดอกหนึ่ง นี่ดอกงาม นี่เป็นเห็ดแดงน้ำหมากครับ พอเห็ดนาแหลกดอกหนึ่งครับผม ขึ้นเที่ยละดอกครับผมปกติมันขึ้นลายนะครับเห็ดนาแหลก เกิดดอกเดียว เห็ดหาด เห็ดหาดอีกดอกหนึ่งครับ มองนี่บ่มีหมูครับ ดอกเดียว อย่างงามเลยครับ อ๋อครับผมคือสิได้ซ้ำนี่ครับ นี่บ่มีแล้วครับเห็ด เดี๋ยวลงไปหาหน่อไม้ครับผมบัดนี้ เห็ดนี่ก็ที่ได้เอาไปแกงใส่หน่อไม้ครับ ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับผม มีหน่อบ่บุ ป่าแถวนี้สิเป็นหน่อ หน่อไม้บงกับ หน่อไม้ไร่นะครับผมขึ้นแซมกัน ได้หน่อไร่ก็ดีครับหน่อไม้บงก็ดี เอาเลาะเบิ่งก่อนครับผม ช่วงนี้ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอเห็ดปวกครับ นี่เห็ดปวกดอกหนึ่ง เป็นเห็ดเห็ดปวกกระจายเห็ดปวกดอกเดียวครับผม มันขึ้นทีละดอกสองดอกนั่นแหละมันขึ้นมาหลาย นี่หน่อไม้หน่อบงครับผม นี่หน่อแบบนี้เอามีดปาดเอาโลดครับ นี่ ของคองอนี่มันแข็งแล้วล่ะนี่ตรงนี้ เอาซ้ำนี่ครับ กำลังพอต้ม อู้ก้อนนี้มีสามหน่อครับผม นี่หน่อหนึ่ง นี่กำลังงามเลยครับผม อู้นี่หน่อหนึ่ง หน่อน้อยครับกำลังขึ้น จงไว้นะครับหน่อน้อย นี่ครับผม กำลังงามครับ หน่อมันไงครับ ปุดอะ อีกหน่อครับผม แก่ครับเอาแต่อ่อนๆไปครับผม มองนี่มันแก่ หน่อหนึ่งอยู่ทางไหนนี่ครับ สองหน่อ นี่ครับผมสองหน่อ ปาดยาก หน่อนี่ ช่วงนี้ผมจงหน่อน้อยนะครับผมเนี่ยมันพอมีอยู่ครับหน่อน้อยก็จงไว้จากน้อย นี่ผมเอาแต่หน่อประมาณนี้ครับผม หน่อกำลังต้ม กำลังอัดถุงเนาะครับเนาะหน่อซ้ำนี่ ส่วนอันนี้เป็นหน่อไร่ครับผม เกิดอยู่ครับแต่ว่าท่านได้เกิดหลายนี่สูงแล้ว นี่หน่อตามมันหน่อหนึ่ง หน่อน้อยครับ อู้ หน่อมันใหญ่ปานใด เอาไปแกงนี่ครับ แกงแซ่บนะครับผม นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับอุ้ยเกือบบ่เห็น หมดขึ้น หน่อไร่นี่ปาดง่ายนะครับผมหน่อบงกาบเขาสีแข็ง นี่ ขาวๆครับ นี่หน่อนี่ เขียวๆงามๆเลยครับ น่าจะแข็ง อีกหน่อหนึ่งครับผม หน่อบางใหญ่ครับ พูดอะโอ้ ขาวจั่วเลย กำลังงามครับสองหนอ แต่ซ้ำนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็น ตาครับมองนี่มองแข็ง นี่ครับ เส้นมันใหญ่นะครับผมมันแก่เร็วครับหน่อบงพวกนี้ พอได้อยู่ดอก ปาดออกอีกนะครับเนี่ย พูดอะ แก่ ได้ซ้ำนี่ นี่ครับ หน่อบงก็มีหลายชนิดครับผม บงหวานก็มีนะครับเนาะบงหวานที่เพื่อนนิยมปลูกขายนะครับแต่ว่าในป่านี่มีแต่บงที่ มันขมครับผมนี่ก็ขมคือกันครับ ต้องไปต้ม ไปแกงก็ต้องไปเคี่ยวน้ำให้มันจืดครับผม นี่อันนี้ขนลายกว่า บงกาบลายนี่ขนบ่หลายครับมีน้อยหนึ่งนี่ครับผมเนี่ยน้อยหนึ่ง อันนี้ขนเยอะ หน่อมันเริ่มสูงแล้วครับผมก็เลยใส่มีดนะครับ ใส่มีดก็ง่ายอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ หน่อใหญ่ อีกสองหน่อครับผม หน่อแบบนี้จะบ่ค่อยอ่อนนะครับผม ได้ซ้ำนี่ครับ นี่ แข็ง อืม ได้น้อยเดียว นี่สองหน่อครับผม กำลังงาม หน่อหนึ่งอยู่พี่ ไปแล้วครับอยู่ในผด โอ้ยหน่อนี่อ้วนดีครับ เอาละครับผมคือสิพอแล้วครับผม น้องแพงถ่ายอยู่นี่เนาะครับเนาะ ถ่ายอยู่ทางออก ได้ถุงหนึ่งอยู่ ได้หลายบ่
ได้ เนี่ย
นอไล่มีบ่
ได้หน่อไร่ตัวเจ้า
นอไล่มีหน่อยหนึ่ง
เจ้ามันจะไปแกงอยู่
อืม นี่ครับผลงานมือนี่ สองถุง กับอีกอันนี้ละ นอไล่นอมกคอยใหญ่ปลานี่ นี่ครับนอไล่ ไปทุบแกงเนาะโอ้พอแกงอยู่ อันนี้ก็ได้อยู่สักสี่ห้าหาง
เจ้า
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้หน่อไม้เนาะครับเนาะเป็นหน่อไผ่บงแล้วก็หน่อไม้ไร่ นี่ครับผมหน่อก็ใหญ่ไปได้กับพอดีเอาไปทุบแกงครับแกงแซ่บหน่อไม้ไร่ในนี่ก็ได้บ่หลายเนาะครับเนาะส่วนมากก็เป็นหน่อบง ก็หน่องามอยู่ครับผมนี่เอาไปต้มส่วนมากก็ หลายๆคอมเมนต์แนะนำให้ปอกเปลือกไปนะครับผม บางทีผมเอาไปขายครับขายทั้งเปลือกแบบนี้ครับเพิ่นจังสิรู้เนาะครับเนาะว่ามันเป็นหน่อหยังนะครับแล้วก็ขายง่ายมันมันสิเบิงสวยงามนะครับเอาไปแบบยอดๆแบบนี้ครับผมก็เลยบ่ได้ปอกเนาะครับเนาะลางเทียเพิ่นซื้อไปเพิ่นก็อาจจะเอาไปเฮ็ดหน่อเผาหน่อหยังแล้วแต่ครับผม ก็บ่ได้เอาไปกินเบิด เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ เห็ดก็ยังบ่ทันได้ออกครับผมออกอยู่กะออกบ่หลายเนาะครับเนาะออกห่างๆครับเอาไว้มาจอบเบิ้งไหมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะได้แกง
เก่งอยู่
ได้เห็ดหน่อยนึง